สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ จากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้กันนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่างวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรให้พวกเราบ้าง
อ่ะทุกคนครับงวดนี้นะครับผมฟันที่ หนึ่งกับสองครับทุกคนครับผมฟันที่หนึ่งกับสองครับทุกคนครับ capture ครับอ่ะ ทุกคนครับอันนี้คือชุดเต็มครับทุกคนครับผมชอบมากที่สุดนะครับทุกคนก็คือตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ capture นะครับเจ็ดหางหกหางเจ็ดหางครับทุกคน นะเจ็ดหาง นะครับซื้อได้นะครับ
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากอาจารย์วชิรศักดิ์ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ